สวัสดีคนเกิดวันพฤหัสนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนพฤศจิกายนนะคะ อันนี้อาจารย์อธิษฐานไพ่ให้หมดแล้วนะ อธิษฐานไพ่ให้เรียบร้อย เดี๋ยวดูกันว่าคนที่เกิดวันพฤหัสจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุที่อาจารย์สงสัยแย่จริงๆนะอาจารย์จะเปิดไพ่อีกสามใบ แต่ถ้าไม่มีปัญหาก็จะไม่เปิดนะ เศียรของคนวันพฤหัสที่ได้มาคือเศียรพระพรหมธาดา ถ้าคนไม่รู้ประวัติจะคิดว่าพระพรหมมีสี่หน้า แต่จริงไม่ใช่นะ พระพรหมมีห้า มีห้าเศียรนะคะ แต่ อีกเศียรหนึ่งอ่ะที่อยู่บนยอดเนี่ยนะคะ โดนตัดทิ้งไป โดนตีศูนย์ของพระศิวะนะคะ นะ อันนี้เป็นเศียรของพระนารายณ์ นี่ได้มหาเทพทั้งสององค์เลยนะ แล้วก็เป็นเศียร เอ่อพระราหู นะคะ เศียรพระราหูคืออะไร ถ้าคนทราบประวัติก็จะพอรู้ๆกันดีอยู่แล้วนะ พระราหูนี่ก็จ้องจะกิน จ้องจะอมพระจันทร์กับพระอาทิตย์นั่นแหละ เพราะความโกรธแค้นที่ตัวเองโดนจับพระนารายณ์ไง นี่ไง คู่ปรับ นะ เพราะว่าพระนารายณ์กริ้ว กริ้วที่พระราหูไปขโมยน้ำอมฤต ที่เขากวนเกษียรสมุทรแล้วได้น้ำอมฤตน่ะจะมาแจกกันนะอันนี้ก็กลัวตัวเองไม่ได้ไง ตัวเองแบบ เอ่อ ไม่ ไม่ใช่เทพแบบเต็มร้อยไงนะ ก็ไปขโมยแล้วทีนี้พระจันทร์พระอาทิตย์ก็เลยไปฟ้องพระนารายณ์ ทีนี้พระนารายณ์โมโหเลยเฟี้ยงจักรขาดครึ่งตัว แต่ว่าน้ำอ่ะ น้ำเนี่ยไหลจากปากลงไปได้ครึ่งตัวพอดีนะ เพราะฉะนั้นส่วนบนอ่ะ ส่วนท่อนบนอ่ะท่านเลยไม่เป็นอะไรนะ แต่ท่อนล่างก็ระเบิดนะ กลายเป็นดาวพระเคราะห์ต่างๆนะ อีกหลายดวงนะคะ อ่า ทีนี้ คนเกิดวันพฤหัสนะ ในเรื่องงานของคนที่เกิดวันพฤหัสระวังมีปัญหานะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ย เงินจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ จะมีเข้ามาเรื่อยๆ แต่งานอาจจะมีปัญหากับหุ้นส่วน หรืออาจจะได้เงินมาช้านะคะ หรือหุ้นส่วน ไม่ดีอ่ะ หุ้นส่วนอาจจะแบบว่า สร้างความรำคาญใจ พอถึงดีลที่ต้องได้เงินได้ทองกลับมากลับเป็นไม่ได้ แล้วมันทำให้เกิดความเครียดนะ ทำให้เกิดความเครียด ทำให้ ทะเลาะกัน นะ ทำให้ทะเลาะกันกับในหมู่หุ้นส่วน หรือเอ่อเพื่อนที่ทำกิจการด้วยกันอะไรพวกนี้ที่มันมีผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยแหละ มันจะเกิดปัญหานะคะ เกิดคำพูด เกิดความคิดที่ไม่ดีต่อกันนะ อันเนี้ย คนที่เกิดวันพฤหัสต้องระวังเรื่องหุ้นส่วนให้ดีนะคะ ระวังเรื่องหุ้นส่วน ระวังเรื่องความคิดตัวเอง แล้วก็ <coughs> ดูทิศทางดีๆว่าหุ้นส่วนของเราคนเนี้ย นะเขา มีเล่ห์เหลี่ยมมากน้อยแค่ไหน เราต้องระวังยังไงรู้หลบรู้หลีกยังไงนะคะมันจะเป็นปัญหาในภายหลังนะหุ้นส่วนเนี่ยต้องระวังให้ดีนะคะนะส่วนเรื่องเงินของคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ย เอ่อ มีเงินมีทองให้ได้หมุนเวียนเข้ามาบริหารจัดการใน ในเรื่องส่วนตัวในเรื่องชีวิตประจำวันในบริษัทของตัวเองคนที่ทำหุ้นส่วนที่เป็นพวกเจ้าของเนี่ยต้องระวังให้ดีนะอาจจะเกิดปัญหานะที่เห็นนะคะนะส่วนคนที่ทำงานบริษัททำอะไรแบบนี้ในเดือนพฤศจิกาเนี่ย ก็มีเกณฑ์ในการดีอาจจะได้ไปเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เดินทางไกลเดินทางข้ามจังหวัดหรือว่าเอ่อบางดวงนะได้เดินทางไปต่างประเทศเพื่อศึกษาดูงานบริษัทส่งไปอะไรก็ว่าไปแต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องคำพูดอีกนั่นแหละนะคะอาจจะมีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเราไม่เหมาะสมบ้าง ทำไมต้องเป็นเราแบบนี้ทำไมต้องโปรโมทเราหรือบางคนก็อาจจะคอยขัดแข้งขัดขาหาเรื่องเราจนแบบเราเกือบจะไม่ได้แต่ในดวงเนี้ยบอกว่าได้นะคะถึงจะมีคนขัดยังไงก็ได้เพราะคุณได้เศียรพระนารายณ์นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปอยู่แล้วแหละนะแต่จะมีเรื่องปัญหาพวกนี้นะคะ แล้วก็คนวันพฤหัสมีเกณฑ์ที่แบบว่าอยากท่องเที่ยวอยากไปเที่ยวอยากไปนู่นอยากไปนี่ ใจมันอยากไปเท้ามันอยากเดินทางแต่อาจารย์บอกเลยนะ เกิดเศียรพระราหูถ้าไปจะมีเกณฑ์ทะเลาะวิวาทแน่นอนเลยนะคะ มีเกณฑ์ทะเลาะวิวาทกับคนในครอบครัวกับเพื่อนร่วมงานหรืออะไรต่างๆนานาก็ตามแต่โดยเฉพาะเอ่อตอนนี้มันมีโควิดอยู่นะอาจารย์ก็ขอให้ทุกคนงดเถอะถ้าใครที่อยากจะไปเที่ยวนะคะยิ่งคนที่เกิดวันพฤหัสแล้วอยู่เอ่อลัคนาราศีกุมนะงดไปเลยนะคะ ใครที่เกิดวันพฤหัสอยู่ลัคนาราศีกุมฟังดีๆนะคะให้หยุดเรื่อง activity หยุดการไปเที่ยวไปพบปะสังสรรค์ไปอะไรเด็ดขาดเพราะว่าเกณฑ์ของคุณมีเกณฑ์ติดโควิดมากกว่าทุกราศีเลย นะคะสิบสองราศีชาวลัคนาราศีกุมมีดาวตกวินาศสามดวงเพราะฉะนั้น เกณฑ์ติดโควิด สูง กว่าในสิบสองราศีนะถ้าใครที่ดูคลิปของอาจารย์เนี่ยระวังตัวให้ดีเลยนะระวังให้ดีนะอันนี้ก็คือบอกให้ละกันว่ามันมันพ่วงๆกันในหลายๆอย่างแต่อาจารย์ก็มาทำตัดเป็นวันให้อีกทีนึงเพื่อที่จะซอยย่อยให้ทุกคนน่ะรู้นะคะรู้ถึงสถานการณ์ชะตาชีวิตของตัวเองข้างหน้าต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงเตรียมตัวรับมือได้ทันนะ เพราะฉะนั้นต้องงดคนวันพฤหัสงดสังสรรค์ กินดื่มเที่ยวไม่ว่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดจะไปไหนมาไหนก็ตามถึงใจอยากจะไปให้ตายนะก็ไม่อยากให้ไปไม่ให้ไปเลยดีกว่างดเลยเพราะว่ามันจะนำปัญหา เข้ามาสู่ครอบครัวเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเขาบอกว่าในจังหวะเวลาเนี้ย คนวันพฤหัสต้องทำบุญต้องถือศีลอย่างเดียวนะคะต้องพยายามถือศีลงดการเดินทางโดยเฉพาะการเดินทางที่ไปเที่ยวนะไปเที่ยวไปพบปะไปสังสรรค์ไปกินดื่ม จะต้องงดนะให้เลยปีใหม่ไปเลยนะคะเพราะคุณได้เศียรพระพรหมคุณต้อง อยู่นิ่งๆเฉยๆสร้างบุญสร้างกุศล นะอยู่เงียบๆดูจิตตัวเองไปนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะมีเรื่องปัญหาเรื่องหุ้นส่วนเรื่องอะไรเรื่องงานเข้ามาให้ปวดหัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องงดเที่ยวเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวโควิดหมดนะปีหกหกเนี่ยดีขึ้นจะเที่ยวก็ไปเที่ยวเลยนะคะพาครอบครัวไปเลยนะคะนั้นน่ะเห็นด้วยแต่นะเวลาเนี้ยจริงๆควรจะงดไปเลยนะถึงปีใหม่หรือปีหน้าก็ต้องอยู่เงียบๆแล้วทุกอย่างของคนวันพฤหัสจะดีขึ้นทันตาเห็นเลยนะคะถ้าคุณถือศีลนะ ถ้าคุณถือศีลปฏิบัติธรรม นะทุกอย่างดีขึ้นหมดทั้งครอบครัวทั้งงานทั้งอะไรนะดีขึ้นหมดทุกอย่างเลยนะคะ เอ่อแล้วก็ในเรื่องของ อืม ที่เห็นก็ จะมีเรื่องแฟนเนาะเรื่องแฟนของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะเอ่อคนวันพฤหัสจะต้องเบาในส่วนของเรื่อง มโนกรรม วจีกรรมแล้วก็กายกรรมนะเพราะว่าบางทีคนวันพฤหัสเอ่อเป็นคนที่พูดตรงนะคะพูดตรงแล้วเอ่อทีเนี้ย มโนกรรมเราไปก่อนนะแล้วมันจะเกิดปัญหากับคู่ของเรานะคะทั้งๆที่คู่เรามันไม่มีอะไรหรอกแต่ว่า จิตของคนวันพฤหัสเนี่ย พฤหัสเนาะก็เป็นครูเป็นครูนะแต่ว่าบางทีอ่ะ เราไม่ได้รู้ทุกอย่างเราไม่ได้รู้ทุกศาสตร์เพราะเราเป็นมนุษย์เราไม่ได้เป็นเทพเทวดาที่บรรลุแล้วทุกอย่างเนาะ เอ่อบางทีพูดไปอาจจะไม่ถูกหูแฟนหรือแฟนรู้มากกว่าเราเงี้ยแล้วเราก็ดันไปแบบไปเอามะพร้าวห้าวไปขายสวนแบบเนี้ยมันก็น่าแตกไงแล้วเดี๋ยวมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นมานะมันจะเกิดทะเลาะวิวาทกันเรื่องเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งอะง่ายๆมันไม่ได้มีเรื่องอะไรที่แบบ ที่ที่เขาขาดบาดตายเลยนะแต่มันมีแค่ปัญหาเรื่องนี้เรื่องเดียวแค่นั้นเองนะคะเรื่องแบบกระจุกกระจิกแล้วเดี๋ยวมันจะมีปากมีเสียงกันนะให้อารมณ์มันขุ่นมัวกันเปล่าๆเพราะฉะนั้น ขอให้คนที่เกิดวันพฤหัสนะแบบรูดซิปนิดนึงนะคะพยายามอย่าพูดอะไรนะเขาถึงบอกไงให้ถือศีลเดือนพฤศจิกาอย่าพูดมากถ้าถ้าพูดอะไรไปก็ผิดพูดอะไรไปก็ไม่ไม่ไม่ถูกหูแฟนไม่ถูกหูผู้ใหญ่แบบนี้นะคะไพ่ถึงบอกว่าให้อยู่นิ่งๆอยู่เฉยแล้วคุณควรจะถือศีลแบบเอ่อปิดวาจาไปเลยอะไรเงี้ยเหมือนที่เขาบวชชีพราหมณ์เห็นไหมเขาจะมีติดป้ายเลยว่าปิดวาจาคือไม่พูดเลยไม่อะไรเลยดังนั้นอ่ะดีมากเลยนะคะมันก็จะผ่านพ้นไอ้วิบากที่ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกาได้แม้กระทั่งในเรื่องหุ้นส่วนนะบางทีคุณอาจจะพูดไม่เข้าหูเขาแล้วเขาก็เก็บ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 เอาไว้อะแล้วบางทีเขาอาจจะแอบทำอะไรที่เราไม่รู้ก็ได้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่จริงคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรนะเป็นคนที่ปากหลายใจดีนะคะคือใจเนี่ยเป็นใหญ่นะสำหรับเพื่อนสำหรับฝูงหุ้นส่วนอะไรพวกนี้ใจใหญ่นะคะเอ่อแต่บางทีเป็นคนพูดแรงไงเป็นคนพูดตรงนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เขาอะคิดน้อยเนื้อต่ำใจคิดไปต่างๆนานาอย่างเงี้ยแล้วก็จนแสดงผลออกมาทำให้ เอ่อส่งผลเสียมาสู่คนวันพฤหัสเองนะคะต้นตออยู่ที่คำพูดเราเพราะนั้นพูดจาสวยๆพูดจาเพราะๆกับคนรอบข้างนะคะแล้วจะไม่สร้างศัตรูนะคะศัตรูไม่มีถ้าคุณพูดเพราะพูดอ่อนหวานพูดอะไรพวกนี้นะจะยิ่งจะมีคนรักเพราะว่าคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยมีเสน่ห์อยู่แล้วนะแล้วก็เป็นคนที่คิดดีทำดีจิตใจเป็นกุศล นะเสียอย่างเดียวเรื่องปากจะแรงกล้ามาก เพราะฉะนั้นถ้าหยุดเรื่องนี้ทุกอย่างดีหมดเลยเพราะว่าดูแล้วในไพ่นี้ไม่มีเสียเลยเสียเรื่องเนี่ยเรื่องเรื่องปากอย่างเดียวนะคะต้องสงบสงบเอาไว้นะเพราะว่าเสียงก็ออกมาบอกเสียงครูก็ออกมาบอกแบบนี้แล้วนะคะนะก็พยายามนิดนึงนะคะรู้ว่าทำไม่ได้เท่านั้นภาวนาไปเลยนะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ กินเดินยืนนั่งนอนสิ่งที่แก้ได้คือภาวนาพุทโธให้มีพุทโธให้มีพุทธองค์อยู่ในใจนะนะให้มีพุทธะอยู่ในใจท่องไปเลยกินข้าวเอาเอาช้อนตักข้าวเข้าปากก็พุทโธเข้าห้องน้ำไปมาก็พุทโธพุทโธพุทโธไปแบบนี้นะคะขับรถเขียนหนังสือพุทโธตลอดทีนี้ ความคิดเราที่เป็นที่เป็น อคติหรือมโนกรรมบางตัวปี๊ดขึ้นมานี้นะมันจะหยุดได้นะคะหรือว่าบางทีปากไวอ่ะมันพูดไปไม่ได้คิด แพบแพบแพบไปก่อนอย่างเงี้ยแล้วคนฟังก็แบบร้องไห้แล้วแบบเนี้ยนะคะน่ะถ้าเราท่องเราจะไม่อยากพูดเลยมันจะเหมือนรูดซิป รูดซิปไปเลยอ่ะไม่อยากพูดนะคะอันนี้อาจารย์ทำมาแล้วตอนเด็กๆคือทำมาแล้วรู้เลยว่ามันมันเหมือนมีอะไรมาเย็บเย็บปากหรือรูดเราไว้เลยอ่ะแบบ พอเราพูดโทพูดโทนะเราเห็นเราไม่ชอบแบบนี้อะไรอย่างนี้นะมันอ้าปากไม่ขึ้นจริงๆนะ <laughs> ไม่รู้ต้องลองไปต้องลองไปทำนะคะแล้วมันจะมันจะดีอ่ะมันจะดีเพราะว่า มันสามารถจริงๆนะอันเนี้ยต้องรู้ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะถึงจะเข้าใจนะ ค่ะก็ฝากคนวันพฤหัสไว้เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้อาจารย์ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเผื่ออาจารย์มีคลิปอะไรใหม่ๆนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสจะได้ติดตามก่อนใครนะคะชมแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้อาจารย์ด้วยเพราะว่ายิ่งแชร์ไปยิ่งได้บุญนะคะคนที่เดือดร้อนเขาดูคลิปนี้จะได้เป็นการเตือนเขาเป็นวิทยาทานนะคะถ้าเขาทำได้สำเร็จ คุณก็ได้บุญอาจารย์ได้บุญทุกๆคนได้บุญร่วมกันนะคะขอบคุณค่ะ